ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับลูกไขว้ตีนยิงยอดเยี่ยม อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบคลุกคลิกกันอยู่หน้าเขตโทษโจทย์ล้อมเพียบเสียบบอลหนีให้ไปพอกเล่นไขว้ยิงลูกวิ่งไปเสียบเสากุ้งเผาสองโลเลยครับดูอีกครั้งครับเพื่อนแย่บอลมาข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางแกไม่สนใจข้างทางไขว้ขายิงเข้าไปงามหยดย้อยเลย อันดับที่เก้าครับมาถึงพี่แกบุกป่าฝ่าดงยืนงงกันเพียบเสียบแกไม่ได้สักคนจนปัญญาจะไล่และแกก็ไขว้ขาผ่ายิงโกวิ่งมารับไม่ทันฮะโอ้โหดูภาพช้าครับพี่แกอย่างกับมีแม่เหล็กติดปลายตีนหนีหลบเพื่อไปจบสกอร์กองหลังด่าพ่อว่าไล่ไม่ทันจากนั้นแกก็โชว์เทพไขว้ตีนซัดผมนี่สะบัดนิ้วโป้งให้แกเลยอันดับที่แปดมาถึงวิ่งดุยๆไม่คุยกับใครแต่บอลเบี่ยงขวาหน่อยหนึ่งจึงไขว้ยิงกองหลังวิ่งไปรับไม่ทันพันสบถไอสัตว์มึงเก่งไปเด็กอะไรก่อนมาแข่งเว้ยดูภาพช้าครับเพื่อนผ่านบอลมาให้อย่างหรูจู่ๆแกเบี่ยงขวามองหาช่องทางแล้วก็ไขว้ขายิงเฉียวขาโกกองหลังโงหัววิ่งไปสกัดหวังให้ออกแต่บอกไม่ทันเขาจริงๆ อันดับที่เจ็ดบอลไหลมาวิ่งผ่ามารับจับปุ๊บกระดกต่อให้เพื่อนเอาตีนรับและใช้ท่าพาโกเหวอไปและไขว้ขายิงเข้าไปแบบใครเห็นก็บอกทึ่งครับดู replay ฮะใช้เท้ายกขึ้นมาจับบอลลงพื้นแล้วยื่นหลบไปและจบด้วยไขว้ขายิงเข้าไปเลย อันดับที่หกครับโยนเข้ามากระโดดมงไม่ถึงบอลจึงมาตกที่พี่เสื้อเหลืองผู้นี้แกใช้ความไวใจเร็วแตะหนีพี่โกพร้อมกองหลังล้มปังกันเป็นแถวแล้วไขว้ตีนเข้าไปแบบเหนือชั้นอรัญญประเทศเลยอันดับที่ห้าฝ่ามาในเขตโทษโจทย์เยอะเลยไขว้ยิงติดชิปแบบโคตรคมโกล้มหน้ามืดดูไม่จืดเลยฮะ ดูครับจังหวะมันจวนตัวกลัวทำอะไรไม่ได้เลยไขว้ขาข้ามหัวเอาตัวไม่รอดหยอดบอลเข้าประตูนิ่มๆอีติ๋มหลงรักเลย อันดับที่สี่มาถึงสับขาแบบค่อยๆให้งงนิดหน่อยแล้วย้ายหนีไปซ้ายแล้วไขว้ตีนยิงบอลวิ่งแสกหน้าเข้าหาประตูเลยครับเช็ดเคเฟดเฟดู replay ครับพี่แกเล็งไว้แต่ไกลเพราะใจต้องการจึงจัดการล็อกซ้ายและไขว้ยิงบอลก็ผ่าเข้ากลางประตูโกบอกกูละยืนงงและปลงเลยอันดับที่สามโอภาพแม่งเลวซามเหลือเกินเกินใจของคนจะทนจนต้องขอดู replay ดีกว่านะฮะมาดูภาพช้าครับทำเกมมาริมเส้นเห็นเพื่อนยืนว่างเลยตักบอลให้แล้วก็ไขว้ตีนวอลเล่แบบโคตรเท่ชิบหายบอลไหลเข้าเสียบเสาเอาไปห้ากะโหลกครึ่งเลยลูกนี้ อันดับที่สองยื้อยุดฉุดกระชากวิ่งแย่งกันมาพี่เสื้อแดงแกรีบไขว้ขายิงข้ามฟากฝากรักมาพักที่ตะข่ายอย่างสวยงามครับอูดูภาพช้าครับพี่แกเล่นไขว้ขาระยะไกลใจนักเลงบอลลอยละลิ้วปลิวเสียบตะข่ายพ่อตาแม่ยายใจหายใจคว่ำกันหมดยิงสวยขนาดนี้ อันดับที่หนึ่งตะบึงบอลมาคนเดียวเหลียวมองมุมหน่อยแล้วค่อยไขว้ยิงบอลวิ่งเป็นใบไม้ร่วงควงอากาศปาดเข้าไปอย่างสวยงามครับนับเป็นลูกไขว้ขาระยะไกลใจต้องนิ่งขาต้องเป๊ะเตะต้องพอดีถึงจะได้แบบนี้นี่สิยอดเยี่ยมกระเทียมทอดของจริง และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากช่อง YouTube Hell อาร์ เจ ขอบสนาม Top สิบ ของแท้ต้องเก้าแสนไลค์เท่านั้นถ้าท่านรับชมมาจาก YouTube หรือที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับมีมาทุกวันเลย